เลยค่ะบางทีอ้าวอ้าวอ้าวเหรออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
อย่างงี้
ก็คือไม่มี
ไม่มีเพราะมันไม่มีเหมือนกับสนิทกันจนมันก็ไม่ได้มีความ
หรือเรื่องเมาเรื่องเมาเออจนแบบ
แต่แม่เมาก่อนเรารู้จักกันได้ยังไง
ลับไง
เออเอออ่ะ
รู้จักกันก็คือเอาจริงๆก็คือรู้จักเขาอะตั้งแต่แบบอ่ะสมัยก่อนมันแบบเพจแบบพวกแบบ เด็กมัธยมหน้าตาน่ารักเออคิว
คิวบอยคิวบอ
เฮ้ยจริงเห
บอยอะไรเงี้ยเรา
ย
รอ
ก็เห็นเขาตั้งแต่ในนั้นเราก็แบบเออน้องคนนี้น่ารักดีอะไรเงี้ยจนพอวันหนึ่งรู้ว่าเขาอะ เข้ามาอยู่ที่นาดาวแล้วเราอะก็ร่วมงานกับนาดาวอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
พอเจอเขาครั้งแรกครั้งแรกที่แต่งหน้าให้จริงๆจังๆอะก็เป็นแบบถ่ายปฏิทินนาดาวแล้วก็แบบ
เออ
แต่ก่อนพูดไม่เยอะ แต่ก่อนแบบนั่ง
โอ้ขี้อายเหงียมเหรอ
นั่งเงียบๆเราก็แบบบอกทีมงานแบบอุ๊ยเอาน้องคนนั้นมาเลยแบบเดี๋ยวแต่งให้เดี๋ยวแต่งให้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยจิ้มเลยพี่เพร์ลเป็นคนจิ้ม
ใช่
แม่เป็นแฟนคลับหนูแซ่
เลิกแล้วตอนเนี้ยเออ
อ๋อ
พอรู้จักแล้วรักน้อยลงเหรอ
เลิกละ เออเลิกเลยอืมงง
เออจริงๆเขารักกันแซว
แล้วก็แบบทำงานมาด้วยกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนแบบ มันก็จริงๆมันก็สนิทกันมาเรื่อยๆนะแต่มันจะไปสนิทมากๆตอนที่ไปถ่ายซีรีส์ด้วยกัน
อื
ที่ภูเก็ต
ใช่พี่เพิร์ลก็คือคนที่ไป
ม
make up ให้ที่แปลรักฉันด้วยใจเธอ
ใช่
อื
ก็คือเหมือนไปดูแลด้วยเลยเพราะว่าอยู่กันเป็นเดือนอะไรเงี้ย
มยาวเลยเนาะตอนนั้น เออแล้วน้องพี่พีมีอะไรเมาส์ไหมเมาส์แบบความลับแบบของพี่เพร์ล
ไม่ค่อยมีหรอกค่ะ
เจอกันวันแรก
เออ
ไม่ก็คือที่จริงก็ตอนแรกที่เราเข้าไปที่นาดาวเลยครับผมที่บริษัทเลยแล้วก็ที่จริงไม่รู้จักใครเลยไม่รู้ว่าพี่คนนี้ชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยพอพี่เพิร์ลเขาเรียกไปแต่งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเราชอบ
ครับ อืม
อืม
ในฝีมือของพี่เขาด้วยแล้วก็
เออ
คือ makeup แบบบางคนอาจจะบอกว่าเออบางอันมันคล้ายกันบางอันดูเหมือนกันอะไรเงี้ยยิ่งเป็นผู้ชายด้วยหมายความว่าเราแต่งได้ไม่เยอะอะไรเงี้ยแต่ที่จริงมันแบบมันมีอะไรมากกว่านั้นเนาะแม่เนาะหมายความ
ใช่
อืม
ว่าที่จริงมันมีเทคนิคต่างๆมันมีทรงหน้าหรือมันมีแบบเทคนิคการลงแปรงต่างๆที่แบบพี่เพิร์ลเขาจะแบบ แตกต่างจากคนอื่นหรือเป็นแบบที่ตัวพี่เองในส่วนตัวพี่ชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออเนาะก็เลยเรียกว่าเป็น makeup artist ในดวงใจเลยที่แบบตอนเนี้ยตัวติดกันตลอดไปงานไหนก็ต้องมีพี่เพิร์ลเจอพี่เพิร์ลต้องมีพีพี
ก็ไม่ขนาดนั้น ก็แบบได้รับโอกาสจากน้องๆทุกคนด้วย
ก็เนี่ยก็รอเขาแบบจะมีคิวให้พี่หรือเปล่าไง
โอ
โอ้
้ย
เอ
ยตอน
ทุกวันนี้
อ
นี้ใครฮอตกว่าใคร
ก็คือไม่มีคิวให้คนอื่นจนเขาก็บ่นกันละค่ะ
ตอนนี้ใครฮอตกว่าใครเนี่ยคิวนะคะเออนะเรียกว่าถ้าเกิดมาออกไลฟ์วันนี้เรียกว่าฮอต
ไม่